วันนี้ผมก็จะมาสามข้าวนะครับ หรือซ่อมข้าวเนาะ เนี่ย ตรงที่ไม่เกิด ตรงที่ไม่เกิด ก็บางอันก็หอยกิน บางอันก็ปูกินใช่ไหม ตรงน้ำท่วมเวลามันไม่เกิดเราก็มาซ่อมเนาะ ก็จะถอนเอาก้า ตรงไหนที่มันหนาๆ ตรงไหนที่มันหนาๆก็จะเอามาซ่อมนะครับผม ก็จะเอาไม่เยอะหรอก เอาเนี่ยแค่นี้ต้นเดียวเนี่ย ต้นเดียวแล้วก็เสียบลงไปเลยนะครับผม ทำไปนะครับผม เพื่อให้มันเต็มงาน ผมก็ทำอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็แตกกอนะครับ เดี๋ยวเขาก็แตกกอ วิถีชีวิตคนบ้านทุ่งเนาะ เนี่ย ปักลงไปเลย เดี๋ยวเขาก็แตกกอนะครับผม ห่างมั่งถี่มั่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำไป วิถีชีวิตคนบ้านทุ่งนะครับ ผมก็ทำอย่างนี้ทุกปีแหละนะครับ ใส่ต้นเดียวไม่เยอะ เดี๋ยวเขาก็แตกกอ นี่แหละ ไปเรื่อยๆ แตกกอมาเขาก็เป็นหลายต้นเนาะ เราก็ดำทีๆหน่อย ไม่ต้องอันนี้มาก ไม่ต้องห่างมาก ตามประสาครับ ทำไปวันนี้จิตแจ่มใสเดี๋ยวก็เสร็จเอง ถ้าไหนต้นเล็กเราก็ใส่สอง ต้นเล็กก็ใส่สอง ต้นใหญ่เราก็ใส่หนึ่งเนาะ ต้นใหญ่เราก็ใส่ต้นเดียว ทำไป ไม่มีใครเขาว่าหรอกครับ นาเราเอง ผมก็จะทำวันละนิดวันละหน่อย เพราะข้าวเขายังไม่แข็งแรง ข้าวยังไม่แข็งแรง เดี๋ยวปูกับหอยก็มากินนะครับ ปูกับหอยก็ไม่ได้กำจัดนะ เดี๋ยวเขาโตขึ้นมาเขาก็แตกกอนะครับ ทำไปเรื่อยเนาะ วิถีชีวิตเกษตรกร อีสานบ้านทุ่ง ไม่มีใครช่วยเราก็ช่วยตัวเราเองครับ ทำวันละนิดก็เสร็จเองนะครับ ไม่ต้องไปรีบร้อน โอกาสเวลายังมีอีกเยอะ การทำนา นี่เพิ่งจะเดือน 7 เองนะครับ นี่เพิ่งจะเดือน 7 เดี๋ยวพอเสียบก็เสียบแล้วครับ เสียบไป เดี๋ยวก็เสร็จเอง ก็เสียบในอันนี้ ตรงไหน เนี่ย อย่างนี้เดี๋ยวก็แตกกอ เดี๋ยวก็แตกกอ เดี๋ยวหมดนี่ผมก็พอแล้ว ทำหมดละ ไม่รีบร้อนครับ ไม่รีบร้อน ไม่รีบร้อน ใครเขาจะว่ายังไงก็ช่าง เราทำตาม เขาเรียกว่าตามอำเภอใจนะครับ แล้วเร็วก็ดีเขาว่า ถ้าเราเสร็จเร็วมันก็ดี แต่ว่าเสร็จเร็วเดี๋ยวเขาจะว่าเราไม่มีอะไรทำ <laughs> เนี่ย โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่ อันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับผม